ผู้หญิงแอลกอฮอล์เท่ากับผู้ชายเลยเหรอ
เอากันก็ได้
เอาเวลาดื่มอะกลางคืนอะที่ขับรถอะ
แล้วแต่คน
เอาละเดี๋ยวลองดูนะอันนี้ก็สรุปมาอย่างนี้ ผมก็เอาจากต่างประเทศมา นี่ ผู้ชายขับระยะทางมากกว่าเขาบอกนะว่านะ ละเมิดกฎจราจรมากกว่า น้องเคยละเมิดกฎจราจรไหมไม่ไม่เคย นะ เช่น ฝ่าไฟแดง เคยเหรอ
ไม่ทัน
อ๋อไม่ทันเห็นไฟเหลืองใช่ไหมลูกติดทัน ใช่ป่ะ บ่อยไหม เออไม่บ่อยถ้ารีบก็อาจจะไป มันขึ้นอยู่แล้วรีบหรือไม่รีบ เออ นะก้าวร้าวมากกว่าหลับในมากกว่า นี่เขาวิเคราะห์นะไม่รู้จริงไม่จริงนะ ผมก็มาให้ดูในที่ผู้ชายเสียชีวิตมากกว่า ผู้หญิง แล้วก็นี่วัยรุ่น ถ้าหากว่ายี่สิบสี่นี่ถือว่าวัยรุ่นก่อนไปทำไมกฎหมายถึงให้ยี่สิบห้า เพราะยี่สิบห้าเนี่ยถึงจะเป็นผู้ใหญ่แต่ที่นี่ไม่ไม่มีใครต่ำกว่ายี่สิบสี่นะ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่กันหมดนะ แล้วเท่าไหร่ เออยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังเป็นวัยรุ่นนะมีผู้อยู่คนนึงเป็นวัยรุ่นเออโอเค มันไม่ใช่สีแดงไม่ใช่สีขาว ก็โครงการถนนสีขาวไง ส่วยแก้ได้ไหมประเทศไทย เอานี่คืนดีกันอีกแล้วโอ้ประเทศไทย คดีส่วยคืนดีกันอีกแล้วคืนตำแหน่งกันอีกแล้ว แล้วมันจะทำยังไงดูแล้ว นะนะไม่พูด เนี่ย แต่ของมอนซานโต้ไม่มีส่วย รถที่มาเนี่ยคุมเครื่องอะไรต่างๆดีเลยไม่มีเนี่ย ดูสิสูงปี๊ดเลยเนี่ย แล้วมันจะแก้ปัญหาประเทศไทยได้ยังไง จะว่ายังไงนะ เออก็ต้องว่ากันไป นะกฎหมายจราจร ก็สำคัญ มีใครไม่รู้ว่าขาวแดงขาวเหลืองขาวขาวดำคืออะไรมีใครไม่รู้
แวกอนเนาะ อันดับแรกก็คือตรวจระบบเบรกนะคะ ก็คือเช็คตัวน้ำมันเบรกเนาะ ก็คือถ้าปกติอะค่ะน้ำมันเบรกจะอยู่ช่วงอ่า max กับ min เนาะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า min อันนี้ก็คือผิดปกติแล้วนะคะ แล้วก็จุดที่สองเนาะก็คืออ่าเช็คระดับน้ำมันคลัตช์เนาะ เนื่องจากรถคันนี้เป็นออโต้นะคะ ก็เลยไม่ต้องเช็คตัวอ่าน้ำมันคลัตช์นะคะ ส่วนอันที่สามเนาะการเช็คตัวความสูงของแป้งแป้นเบรกนะคะ ขณะเหยียบเนาะก็คือการเช็คก็คือเราจะเช็คด้วยการที่เหยียบนะคะ ก็คือจะต้องห่างจากพื้นนะคะ สองถึงสาม นิ้ว แล้วก็ในการเช็คอีกอันนึงก็คือใช้สตาร์ทเครื่องนะคะ แล้วก็เช็คโดยการสอดเท้าเข้าไปที่ใต้ใต้ตัวแป้นเบรกนะคะ ซึ่งตัวเท้าเท้าเท้าซ้ายที่เราเหยียบไปอะค่ะ ต้องสูงกว่าเท้าขวานะคะอันนี้ก็ถือว่าปกติ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะไปเช็คตัวเบรกมือนะคะ
สเปคมันแปดถึงสิบนะครับสเปค
อ่าซึ่งซึ่งรถคันนี้นะคะ สเปคก็คือถ้าปกติจะอยู่ที่แปดถึงอ่าสิบสองคลิกนะคะ
สิบ สิบคลิก
ใช่ไหมคะอาจารย์
สิบคลิกครับแล้วก็ดึง
โอเคค่ะ แล้วก็จะเช็คเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เออเช็คเลยครับดึงทีละคลิกนะคลิกคลิกคลิก
ก็จะดึง
ไม่ต้องบีบ ถ้าบีบจะไม่ได้ยิน
ดึงเลย
อ๋อแป๊บ
เสียง
ไม่ต้องกดปุ่มดึงให้มันดัง
นึงนะคะ หนึ่ง สอง
สามแล้ว
สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดโอเค
แปด ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าปกตินะคะ
แล้วก็ เอ บี เอส
แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เช็ค เอ บี เอส ก็คือเราจะสตาร์ทเครื่องนะคะ แล้วก็เช็ค ถ้าเราสตาร์ทแล้วก็คือดับเลย สองถึงสาม วิ อันนี้ก็ถือว่า เอ บี เอส ปกติ
สรุปเลยครับตรวจเบรกเท่านี้พอ
โอเค
ค่ะ
สรุป สรุป
สรุปก็คือการตรวจเบรกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้าข้อนะคะ
เบื้อง เบื้องต้น